โอ้พี่น้องพี่น้องครับ เบิ่งครับ เขาเบือนพี่น้องแม่ม นี่ครับพี่น้อง โอ้พี่น้องครับ โอ้ เดี๋ยวเอาเขาลงน้ำเนาะพี่น้องเนาะ ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับต้อนรับเข้าสู่ ช่องผู้จัดการบ้านนอก Channel ครับ สวัสดียามมื้อเช้าครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งครับพี่น้อง ผมได้ สั่งปลานะครับ เป็นปลาไซส์ใหญ่แล้วนะครับพี่น้อง จากฟาร์มนะครับ จำนวน100กิโลครับพี่น้อง เป็นปลาหมอครับปลาหมอแปลงเพศนะครับเนาะ ก็เอามา ปล่อยนะครับในบ่อครับ เป็นบ่อดิน เอามาพักไว้พี่น้องครับ เนื่องจาก ปลาที่เลี้ยงไว้นะครับเนาะ ใหญ่บ่ทันนะครับ บ่ทันความต้องการของตลาดนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งครับพี่น้องครับว่า ปล่อยไว้แล้ว ตั้งแต่หมู่บ้านนะครับยามมื้อคืนนะพี่น้องเอามาปล่อยมื้อคืน ยามเช้ามาเขาสิ เป็นจังไดนะพี่น้องเนาะ นี่ครับพี่น้องครับ เป็นบ่อครับบ่อใหญ่นะพี่น้อง เห็นไหมครับ อู้พี่น้องพี่น้องครับ เบิ่งครับ เขาเบือนพี่น้องแม่ม นี่ครับพี่น้อง นี่เขาเบือนขึ้นมาพี่น้องครับ โอ้ เป็นหลายตัวบ่เนาะพี่น้อง โอ้พี่น้องครับ โอ้ ครับเขาบืนขึ้นมาพี่น้องครับ เขาจะอาจจะเกิดอาการเครียดบ่พี่น้องครับหรือจังไดครับ นะครับ โอ้ นี่ครับ ครับอู้พี่น้องบืนขึ้นมาหลายเลยพี่น้องครับ นี่ครับ นี่ครับเป็นปลาไซนี่นะพี่น้องครับ โอ้ นี่ครับ นี่ครับเขาบืนขึ้นมาครับพี่น้อง โอ้บืนขึ้นหลายตัวแล้วครับพี่น้อง ครับ แต่บ่เป็นหยังครับ เดี๋ยวบ่อเฮาก็มี ตะข่ายนะครับ กันไว้พี่น้องครับ
เยอะเลยนะ
ครับ เดี๋ยวก็สิ เอาให้เขาลง ในน้ำนะครับเนาะ ครับเป็นปลาหมอครับใส่ใหญ่แล้วพี่น้องครับ เอามาพักไว้ในบ่อนะครับ เพื่อที่สิจำหน่ายต่อไปพี่น้อง เอา ซื้อ ตัวใหญ่มา ปล่อยไว้แล้วพี่น้องครับ เอามาเลี้ยงไปอีกจักหน่อยก็จำหน่ายไปเรื่อยครับพี่น้อง
เร็วลูกเร็ว
ครับโอ้ ปลาเบือนพี่น้องปลาเบือน นี่แหละครับพี่น้องครับถ้าเฮา ขุดบ่อดินนะครับถ้าเลี้ยงปลาหมอ ครับ เราต้องมี ตะข่ายนะครับกันไว้นะพี่น้อง ป้องกันเขาเบือนหนีครับพี่น้อง ยิ่งเป็นช่วงหน้าฝนนะครับเขายิ่งเบือนดีนะครับปลาหมอครับ เดี๋ยวเอาเขาลงน้ำนะพี่น้องเนาะ ครับ ครับพี่น้องครับบรรยากาศ ครับ ผมก็เลี้ยง ไว้ในกระชังนะพี่น้องครับปลาหมอก็ ยังมีอยู่ครับ1,500ตัวพี่น้องครับแต่ว่าเขายังบ่ทันใหญ่ครับนะครับ คือว่าใหญ่บ่ทันความต้องการของตลาดครับพี่น้อง ครับในกระชังครับ ผมก็เลย สั่งปลาจากฟาร์มเลยครับพี่น้อง เอามาลง ไว้นะครับ พักไว้ในบ่อ100 กิโลครับพี่น้องครับซึ่งแต่ก่อนบ่อนี้ก็ เลี้ยงปลา หมอกันพี่น้องครับ 1,000 ตัวครับแต่ว่าก็จับจำหน่ายหมดเรียบร้อยแล้วครับ สั่งมา พักไว้อีก100 กิโลครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับก็พาพี่น้องมาเบิ่งครับ ว่าเฮาปล่อยปลา ไว้ ยามมื้อคืนเนาะครับ ว่าตอนเช้าเขาสิเป็นจั่งใดครับ แต่สรุปว่า เขาบืนครับบืนสิหนีออกนะครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องครับ กดติดตาม กดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้สำหรับช่อง ผู้จัดการบ้านนอก Channel นะครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ